สวัสดีค่ะ ดิฉันเภสัชกรหญิงส่องแสงจันคงนะคะ หัวหน้ากลุ่มงานเภสัชกรรมและคุ้มครองผู้บริโภคค่ะ ในโรงพยาบาลโคกสำโรงนะคะ เรามีทีมงานในการดำเนินงานด้านการพัฒนาระบบยา ประกอบด้วยเภสัชกรจำนวน สิบ คนค่ะ เจ้าพนักงานเภสัชกรรมจำนวน เจ็ด คน และเป็นลูกจ้างนะคะ เป็นจ้างเหมาบริการรวมทั้งสิ้นจำนวน สิบห้า คนค่ะ ในการดำเนินงานเป้าหมายหลักของเราก็คือเป็นการพัฒนาเรื่องของยานะคะ ให้ผู้ป่วยได้รับยาที่มีคุณภาพ มีความปลอดภัยและมีประสิทธิภาพนะคะ โดยการที่เราพยายามที่จะนำเทคโนโลยีต่างๆ มาใช้ในการพัฒนางานนะคะ เพื่อลดเพื่อลดอาการแพ้ยาหรือความผิดพลาดจากการใช้ยา โดยจะประกอบด้วยงานบริการผู้ป่วยนอก งานบริการนี้จะรวมถึงการให้บริบาล ให้คำปรึกษา ให้คำแนะนำในกรณีที่ผู้ป่วยได้รับยาซ้ำซ้อน หรือมีคลินิกเฉพาะโรค เช่น ซี โอ พี ดี asthma นะคะ คลินิก ที บี คลินิกวัณโรค ซึ่งเป็นการแยกกันไปนะคะ และในงานบริการผู้ป่วยในก็จะเน้นการมุ่งเน้นการดูแลผู้ป่วยที่มานอนโรงพยาบาล โดยจะเภสัชกรจะเข้าไปดำเนินการบริการบนวอร์ดนะคะ จะดูเรื่องของปัญหาการใช้ยา การใช้ยาซ้ำซ้อนนะคะ ตลอดจนตลอดจนดูเรื่องของยาที่เหลือหรือว่า med reconcile นะคะของผู้ป่วยหรือยาจากโรงพยาบาลอื่น และจะมีงานบริการในเรื่องของการปฐมภูมินะคะ เพื่อดูแลเพื่อลดความแออัดของคนไข้ที่จะมาในโรงพยาบาล รวมทั้งการบริหารจัดการการคลังที่ดี เพื่อให้โรงพยาบาลมียาพร้อมใช้ ในอนาคตนะคะ เราจะพยายามใช้เทคโนโลยีเพื่อที่จะลดความแออัด เราจะมีโครงการเพิ่มเติม ซึ่งเช่นได้แก่เรื่องของการทำ telepharmacy นะคะ เพื่อที่จะให้ผู้ป่วยสามารถได้รับคำแนะนำจากเภสัชกรผ่านออนไลน์ และโครงการ Health Rider ก็คือมีการจัดส่งยาถึงบ้านนะคะ